เซาะตวยหาผัว ตั๋วล้างถ้วยหื้อเปิ้นกำลอ อ้าว มันไปไหนนี่ ห้องนี่ก็บ่มี จะใจ๊เยียะหยังชอบหลบป๊อดหลบแป๊ดดีเนาะ แม่ แม่ อี่ป้อไปไหนล่ะ ป้อมึงไปไหนบ่ฮู้นี่ สงสัยถ้าจะลักไปแอ่ว ลูกรออยู่บ้านนี่เน่อ เดี๋ยวแม่ไปเซาะตวยหาป้อก่อน
สักจำล
แสงหล้า แสงหล้า จะไปไหนอ่ะ
อ๋อ น้องเซาะหาผัวอยู่เจ้า มันไปตังใดบ่ฮู้นี่ ป้าเป็งหันก่อเจ้า
เออ ตะกี้ป้าหันหัวเขียวๆ เตียวไปแถวบ้านคำแลนปุ้น
แต๊กาป้าเป็ง เดี๋ยวน้องไปผ่อก่อน
มาบ้านคำแลน
คำแลน คำแลน หันบ่าจื้นผัวเปิ้นก่อ
ตะกี้เปิ้นหันหัวเขียวแวบๆ ไปตังใต้ปุ้นหนา หันเตียวไปกับคนหัวแดงๆ
เอ๊ะ บ่าล่างไปตวยบ่าเงียงเหียก้า บ่าเงียงถ้ามาจวนกิ๋นเหล้าแน่ๆ เลย
แต่เปิ้นว่าบ่ใจ้อ้ายเงียงหนา คนนั้นหัวแดงกว่าอ้ายเงียงแหม แถมบ่ปอผมยาวตวยเน่อ
แต๊กา สงสัยถ้าจะเป๋นแม่ญิงเหียก้า
เปิ้นก็บ่ฮู้หนา แค่หันแวบๆ เตียวมาแหมน้อย
เออ อ้ายเงียง อ้ายเงียง จะไปไหนอะ
อ๋อ อ้ายจะไปร้านน้องแจ๊คาราโอเกะ แล้วแม่เสี่ยวโลจะไปไหนนี่
ตวยเซาะหาบ่าจื้นอยู่นี่ บ่ฮู้มันไปตังใดนี่ ตะกี้คำแลนบอกว่าไปตวยคนผมสีแดง
เออ บ่แม่นอ้ายเน่อแม่เสี่ยว วันนี้ยังบ่ได้ปะบ่าจื้นสักเตื้อเลยนี่
เออ บ่แม่นอ้ายเงียงแน่ๆ เพราะตะกี้คำแลนบอกว่า คนตี้ผมสีแดงหั้นเขาผมยาว
เอ๊ะ คนตี้ผมยาวสีแดงหมู่บ้านเฮา มันก็มีคนเดียวเต้าอั้นนะก่า
แล้วมันเป๋นใผ เป๋นแม่ญิงแม่นก่อ
ก็น้องแจ้หั้นโล ผมยาวสีแดง
เออ แต๊เนาะ น้องแจ้ผมยาวสีแดง เออ อั้นแสดงว่าน้องแจ้จวนบ่าจื้นไปร้านมันแน่ๆ
เออ อันนี้อ้ายก็บ่ฮู้เน่อ
ปะปะ อั้นเฮาไปตวยผ่อเขากำปะ
มาเถิงร้านน้องแจ้
เออ ฮัลโหล ผมเขียวๆ ฮัลโหลแม่เสี่ยว มันแม่นบ่าจื้นก่อหา
เออ แม่นมันเนาะ ในหมู่บ้านนี่บ่มีใผผมสีเขียวแหมแล้ว บ่าจื้น คิงปิ๊กบ้านบ่าเดี่ยวนี้เลย
เออ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครครับ
ว้าย หน้าบ่าจื้นเปลี่ยนไป เออ แล้วคุณคือใครเหรอคะ ยังมาหัวเขียวเหมือนผัวเราเลย
เออ ผมชื่อเก่ง พี่ชายของน้องแจ๊
งั้นน้องขอสุมาเต๊อะ น้องนึกว่าผัวน้อง
เออ แล้วบ่าจื้นมันไปตังใดเหียนี่
เฮ้อ ก็ว่านี่ อั้นน้องปิ๊กบ้านก่อนเน่อ
ปิ๊กมาเถิงบ้าน อ้าว ตั๋วไปไหนมา กับข้าวก็บ่เยียะ เปิ้นกับลูกรอกิ๋นข้าวอยู่หนา
ตั๋วนั้นนอ ไปไหนมานี่ เปิ้นเตียวเซาะหาป้อข่วยหมู่บ้าน ไปเซาะหาแผวร้านน้องแจ้ปุ้น
โอ้ ไปเซาะหาหยังนอกบ้านปู๊น เปิ้นก่ำลังขี้อยู่ในห้องน้ำ ตั๋วบ่ฮู้กา ในบ้านยังเซาะหาบ่ค่อยเตื้อ ไปเซาะหานอกบ้านเหียแล้ว
แฮะ ก็เปิ้นเอิ้นตั๋วละโหล ตั๋วบ่ได้ยินกา
โอ้ อยู่ในห้องน้ำใผจะไปได้ยิน
เอ้ย กูนี่เฮ้ย
สนับสนุนโดยหลอดไฟก๋าแอ้งแม้ง เปิดแล้วโคตรแจ้ง ขี้ต๋าเต้นระบำหยาบหยาบหยาบ ต้องสั่งหื้อชัดเจน
สวัสดีเปื้อนจื่น บ่ได้ปะกั๋นเมินเนาะ ดังแมบขี้ปุ๋มใหญ่เหมือนเดิมเนาะคิงเนาะ
โอ้ คิงงามอี้ หน้ายังปูดสีแลน
โอ้ มันเป๋นจาใดปูดสีแลน
ฮาก็บ่ฮู้เฮ้ย ฮาก็บ่เกยหัน
แล้วได้ข่าวว่าร้านอาหารป้าสมนี่ลำขนาดเลยกา
แม่นๆ ลำขนาดเลย ฮาไปกิ๋นจัดมัน
อั้นคิงปาฮาไปกำลอ
ได้เลยเพื่อน แต่ฮาเตือนคิงไว้อย่าง คิงต้องสั่งอาหารหื้อชัดเจน เดี๋ยวป้าสมจะถามย่อย
ได้เลย ฮาเป๋นคนชัดเจนอยู่แล้ว
มาถึงร้านป้าสม
สวัสดีครับป้าสม
สวัสดี สูสองคนจะกิ๋นอะหยัง
ผมอยากกิ๋นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลูกจิ้นครับ
แล้วเอาเส้นเล็กกี่เส้น
เอาสัก 80 เส้นครับ
เอาลูกจิ้นหมูกาว่าลูกจิ้นเนื้อ
เอาลูกจิ้นหมูสองแก่น ลูกจิ้นเนื้อสองแก่นครับ
เอาหมูเปยตวยก่อ
เอาครับ เอา
แต่เนื้อเปยก็ลำนะ
อั้นเอาตึงหมูเปยตึงเนื้อเปยเลยครับ
แล้วเอาอย่างละกี่ตี๋น
เอาอย่างละห้าหกตี๋นก็ปอครับ
อ๋อ เอาหมูเปยสามตี๋น เนื้อเปยสามตี๋นแหละ
บ่ใจ้ครับ ห้าหกตี๋นรวมกั๋นเป๋น 11 ตี๋นครับ
11 ตี๋นนี่เอาอย่างละกี่ตี๋น
เอาหมูห้าตี๋น เอาเนื้อหกตี๋นครับ
แล้วเยียะหยังบ่เอาเต้าๆ กั๋นล่ะ
เออ เออ อั้นเอาอย่างละห้าตี๋นก็ได้ครับ
เยียะหยังบ่เอาอย่างละหกตี๋นไปเลย
เออ เออ อย่างละหกตี๋นก็ได้ครับ
แล้วจะเอาน้ำตกกาว่าน้ำใส
เอาน้ำใสครับ
เยียะหยังบ่เอาน้ำตกอะ ลำนะ
เออ คือว่าวันนี้ผมอยากกิ๋นน้ำใสอะครับ
แต่วันนี้น้ำตกขุ่นเหมาะขนาดเลยนะ
เออ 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 อั้นเอาน้ำตกก็ได้ครับ
อ้าว ไหนตะกี้ว่าใค่อยากกิ๋นน้ำใสบ่ใจ้กา
แฮ่ อั้นเอาผสมกั๋นเลยอ่ะ
เออ แล้วใส่หอมป้อมก่อ
บ่ใส่ครับ
หอมป้อมลำจะต๋าย หอมตวยเยียะหยังบ่กิ๋น
ก็ผมบ่มักอ่ะ มันเหม็นน่ะ
คิงผิดเดือนแตนเมียคิงกา
เออ แล้วผงชูรสก็บ่ใส่เน่อครับ
โอ้ บ่ใส่ผงชูรสมันก็บ่ลำนะกา
น้ำซุปของป้าลำอยู่แล้ว บ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้
เออ แล้วใส่ผักบุ้งกับถั่วงอกตวยก่อ
ใส่ก้าผักบุ้งครับ บ่ใส่ถั่วงอกครับ
เยียะหยังบ่ใส่ถั่วงอก มันลำจะต๋าย
ก็ถั่วงอกมันเหม็นเขียวอะครับ ผมบ่มัก
มันเหม็นเขียวก็กั้นใจ๋กิ๋นเอาก้า ถั่วงอกมันมีประโยชน์นะ
เออ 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 อั้นใส่ถั่วงอกตวยก็ได้อ๋อ
จะใส่เยียะหยังในเมื่อคิงบ่กิ๋น คิงเขี่ยมันขว้างป้าเสียดายของอะ
เออ อั้นบ่ใส่ถั่วงอกก็ได้อะ
ตกลงคิงจะใส่บ่ใส่นี่ คิงนี่ย่อยขนาดน้อ
โอ้ ป้าน่ะเนาะย่อยใส่ผม
เออ ตกลงบ่ใส่ถั่วงอกเนาะ รอกำเดี๋ยวเยียะหื้อ
เฮ้ย คิงหันก่อบ่ปุ๊ด ป้าสมถามย่อยขนาด
เออ แล้วสุดหล่อแหมคนโล จะเอาอะหยังดี
ผมเอาผัดกะเพราหมูสับ ไข่ดาวสุกๆ ครับ
โอเค รอกำ เดี๋ยวป้าเยียะหื้อ
โค ป้าสม ทีบ่ปูดหยังมา บ่ถามย่อยใส่มันน่ะ ทีผมนี่ถามย่อยปะโธ่
ก็มันสั่งชัดเจนดีแล้ว จะถามหยังแหมหม้อ ส่วนคิงนี่สั่งบ่ชัดเจน ป้าก็ต้องถามย่อยหน้อยก่ะ
โอ้ ป้าสมลำเอียง สนับสนุนโดยถั่วงอกป้าสมมี กิ๋นต๋อนนี้ขี้แตกเลย
ฮัลโหลตั๋ว วันนี้เลิกงานกี่โมง
วันนี้เลิกงาน 4 โมงเกิ่ง
อั้นวันนี้แวะซื้อหมอนข้างหื้อลูกกำ
อ้าว แล้วหมอนข้างอันเก่าโล
มันแป๊บหมดแล้ว ลูกเฮาใค่ได้อันใหม่
ได้เลย ได้เลย เอาลายการ์ตูนเนาะ สักจ๋ำลำ ฮัลโหล ตั๋ว หมอนข้างมันบ่มีอะ
แล้วตั๋วไปซื้อร้านใดนี่
ก็ซื้อตี้ร้านขายเครื่องนอนเนี่ยนะกา
ร้านขายเครื่องนอนมันก็ตึงมีหมอนข้างโล
มันบ่มีหมอนข้าง มันมีก้าหมอนก๋าง
เออ มันเป๋นจาใดหมอนก๋างอะ
ก็หมอนมันอยู่ก๋างร้านหมดเลย ข้างๆ ร้านมีก้าผ้าห่มกับผ้าปู
เปิ้นหมายเถิงหมอนยาวๆ ตี้เอาไว้กอด บ่ใจ้หมอนตี้อยู่ข้างร้านก๋างร้าน
เออ อั้นน่ะม่อ
เฮ้ย หยังมาอิดใจ๋แต๊ๆ
ใจ้ ไปซื้อเย็นตาโฟ
ฮัลโหล ตั๋ว เปิ้นหิวข้าวอะ แวะซื้อเย็นตาโฟหื้อกำ
เออ ร้านไหนขายเย็นตาโฟนี่
ก็ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวมากำ ซอย 4 หั้นโล
เออ เขาขายเย็นตาโฟตวยการ้านนี่
ร้านนี้เขาขายตึงก๋วยเตี๋ยว ขายตึงเย็นตาโฟ
สักจ๋ำลำ ฮัลโหล ตั๋ว เปิ้นสั่งเย็นตาโฟแล้ว แต่มันบ่ใจ้เย็นตาโฟอะ
แล้วมันเป๋นจาใดบ่ใจ้เย็นตาโฟอะ
ก็เปิ้นยุบผ่อ มันฮ้อนลวงๆ เปิ้นก็เถียงแม่ก๊ากะ ว่านี่บ่ใจ้เย็นตาโฟนา แม่ก๊าก็บอกว่านี่แหละเย็นตาโฟ เปิ้นก็บ่ฮู้จะเยียะจาใด เปิ้นก็เลยขอน้ำแข็งเขามาใส่ ต๋อนนี้เย็นแล้ว บ่อั้นก๋ายเป๋นฮ้อนตาโฟแน่ๆ
โค แล้วคิงจะใส่น้ำแข็งเยียะหยัง
ก็มันฮ้อนน่ะ เปิ้นกั๋วตั๋วกิ๋นบ่ได้
เออ แวะซื้อพารามาหื้อเปิ้นตวยเน่อ เปิ้นเจ็บงีบ
โอเค โอเค เดี๋ยวเปิ้นแวะซื้อหื้อเน่อ ปิ๊กมาเถิงบ้าน ตั๋ว เปิ้นปิ๊กมาแล้วจ้า
มาแล้วกา เอาเย็นตาโฟไปอุ่นหื้อเปิ้นเลย
โค เอาไปอุ่น มันก็ก๋ายเป๋นอุ่นตาโฟไปเหียกะ
เย็นตาโฟมันเป๋นจื้อมันบ่ดาย แต่เขากิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ เข้าใจ๋ก่อ
เออ แล้วเขาบ่ฮ้องฮ้อนตาโฟไปเลยเนาะ
จะไปย่อย เอาไปอุ่นหื้อเปิ้นเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเปิ้นเอาไปอุ่นหื้อเน่อ อ้อ แล้วนี่โซดาตี้ตั๋วสั่งเปิ้นซื้อ
เปิ้นสั่งตั๋วซื้อพารา บ่ใจ้โซดา
โค อั้นแหมม้อ แล้วก็บ่อู้หื้อชัดๆ
เฮ้ย เจ็บหงิบคูณสอง แล้วตี้เปิ้นเขตั๋วไปผ่อม้าหินอ่อน ไปผ่อมาหรือยัง
ไปผ่อมาแล้ว แต่มันบ่มีม้าหินอ่อน
เออ แล้วเยียะหยังมันบ่มีม้าหินอ่อนอะ
ก็เปิ้นยุบผ่อแล้ว มันแข็งกู้ตั๋ว ในร้านมีเป๋น 20-30 ตั๋ว เปิ้นก็ไล่ยุบผ่อทุกตั๋วเลย แข็งทุกตั๋ว บ่มีอ่อนสักตั๋ว
เฮ้ย เจ็บหงีบคูณสาม
เออ นั่นตั๋ว เย็นตาโฟตี้เอาไปอุ่นไหม้หมดแล้ว ย้อนตั๋วนั่นเนาะ จูเปิ้นอู้เรื่องม้าหินอ่อน
เฮ้ย เจ็บหงีบคูณสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สนับสนุนโดยหมอนข้างก๋าจุนลุน ถ้ากอดเมียมันบ่อุ่น มากอดหมอนข้างก๋าจุนลุนดีกว่าเน่อ
ตั๋วซักผ้าหื้อเปิ้นกำลอ
โค ใจ๊เปิ้นแหมม้อ วันใดบ่ได้ใจ๊แล้วจะนอนบ่หลับกา
โค ใจ๊อี้บ่ได้ จ่มอะหยังล้ำเหลือ เครื่องซักผ้าก็มี บ่ได้ซักมือจะจ่มเยียะหยัง
อ้าว อั้นตั๋วเยียะหยังบ่ซักคนเดียวอะ
ก็เปิ้นเยียะกับข้าวอยู่เนี่ย
เปิ้นก็บ่ว่าง เล่นเกมอยู่
ตกลงคิงจะซักบ่ซัก
เออ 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 ซักก็ได้อะ อ้าว ตั๋ว ผงซักผ้าหมด
ถ้ามันหมด ตั๋วก็ไปซื้อกา
โห ก่ำลังเล่นเกมม่วนๆ ต้องไปซื้อผงซักผ้า
เยียะหยังกับกงกับเกมนี่ เดี๋ยวบุบแหลวเจาะ
เออ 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 ไปซื้อหื้อก็ได้อ้อ เออ แล้วจะเอาผงซักผ้ายี่ห้อหยัง
เอาผงซักผ้ากาแป๊บ
แล้วถ้าบ่มีกาแป๊บโล เอากาหยังดี
ถ้าบ่มีกาแป๊บ เอากาโอ้โห
แล้วจะไปซื้อร้านดงร้านใดดี
ไปร้านใดก็ได้ มันตึงมีขาย
เออ อั้นถ้าเปิ้นไปร้านขายยางรถโล มันจะมีก่อ
แล้วคิงจะไปเยียะหยังร้านขายยางรถ
เออ อั้นแล้วจะหื้อเปิ้นไปร้านใดดีล่ะ
อั้นไปร้านน้องต่อปะ
โค ร้านน้องต่อไก๋ล้ำ
เออ อั้นไปร้านอ้ายถาหน้านี่ปะ ใก้ดี
เปิ้นไปร้านอ้ายถาบ่ได้น่ะตั๋ว
แล้วเยียะหยังไปร้านอ้ายถาบ่ได้
ก็เปิ้นไปแปะเหล้าไว้ ยังบ่ได้จ่ายเตื้อนี่
อั้นก็ไปร้านเจ๊นีปะ
เออ เจ๊นีป้อเลี้ยงคำอ้ายหั้นกา
เจ๊สุนี ร้านขายของชำข้างวัดหั้นโหล
เออ ถ้าร้านเจ๊สุนีบ่มีผงซักผ้าขายโล
ร้านขายของชำมันตึงมีผงซักผ้าขาย
เออ แล้วจะเอารถถีบไปกาว่าเตียวไปดี
ก็แล้วแต่ตั๋วกา
เฮ้อ เตียวไปก็ปวดแข้ง จะเอารถถีบไปก็ขี้คร้านปั่น
อั้นก็เอารถเครื่องไปปา
น้ำมันรถก็บ่มีอะ เปิ้นลืมเติม
มันก็บ่ใจ้หาไก๋แต๊ว่าโล เตียวไปปา
ตั๋วว่าเปิ้นใส่เกิบ กาว่าใส่เกียกผ้าใบไปดี
เข้าใจ๋ไปแล ถามย่อยอยู่หั้นเนาะ
เออ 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 ใส่เกิบไปก็ได้ สักจ๋ำลำ ตั๋วเปิ้นปิ๊กมาแล้วจ้า
ได้ผงซักผ้ามาละกา เข้าใจ๋ไปซักเหีย
บ่ได้ซื้อมาเตื้อ เพราะเปิ้นลืมเอาสตางค์ไป
โค แล้วเยียะหยังบ่เอามาก่อน วันพูกก็ก้อยเอาไปจ่ายก็ได้โหล
เออ เปิ้นก็กั๋วเขาบ่หื้อเปิ้นแป๊นะกะ
ก็ย้อนตั๋วไปแปะเหล้าไว้หลายตี้นะกา
ซักจ๋ำลำ ตั๋วเปิ้นมาแล้ว
มาแล้วก็ขะใจ๋ไปซักผ้าเหีย ซักเสร็จแล้วก็ก้อยมากิ๋นข้าว
เออ เปิ้นกิ๋นก่อนแล้วก้อยไปซักได้ก่อ
เออ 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 กิ๋นก่อนแล้วก้อยไปซักผ้าก็ได้
หลังกิ๋นข้าวแล้ว
เอ้ย กิ๋นข้าวแล้วก็หลับเหียจ้อยบาดนี้ สุดท้ายกูเนี่ยเป๋นคนซัก
สนับสนุนโดยผงซักผ้ากาแป๊บ ซักได้แป๊บเดียว ผ้าเหี่ยวผ้ายาน